สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยหน่วยงานวิจัย ภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ นำผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมเข้าร่วมประกวด และจัดแสดงในงาน The 49 International Exhibition of Invention Geneva ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-21 เมษายน 2567 โดยมีผลงานจากนานาประเทศเข้าร่วมมากกว่า 1,000 ผลงานจากกว่า 40 ประเทศ ในปีนี้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ได้นำงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมจาก 37 หน่วยงาน โดยมีสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ร่วมนำเสนอจำนวน 94 ผลงาน ทางนี้ทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ โดยนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคม ได้รับรางวัลจากประเทศซาอุดิอาระเบีย 2 รางวัล คือรางวัลยอดอัจฉริยะนักประดิษฐ์ และรางวัลที่สุดยอดของนวัตกรรม ตลอดจนยังได้รางวัลเหรียญทองครั้งนี้จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ได้ถึง 2 รางวัล ในเรื่องของการนำสมาร์ทโดรนไปแข่งขันในครั้งนี้ และเหรียญทองนวัตกรรมอันทรงเกียรติจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เช่นเครื่องตรวจเบาหวานจากลมหายใจ โดยบริษัท HIC และนวัตกรรมอีกหลายอย่าง นับเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการยกระดับงานวิจัย และผลงานการประดิษฐ์คิดค้นของคนไทย จนเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ในการนำทีมหนูน้อยเจ้าเวหาไทยพีบีเอสมาประกวด นวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของโดรนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในเมืองเจนีวาครั้งนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จสูงสุดครับได้รับความนิยมได้รับเสียงตอบรับโดยเฉพาะบูธของเรานะครับมี คนจากต่างประเทศหลากหลายมาโดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเขาได้ชื่นชอบเรามากจนกระทั่งเราได้ขึ้นเวทีและได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์ดีเด่นนะครับได้ถึง2รางวัลด้วยกันและขณะเดียวกันเราก็ได้อีก1เหรียญทองซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่การันตีให้เห็นชัดแล้วว่านวัตกรรมของคนไทยโดยเฉพาะโดรนที่เกิดขึ้นจากโครงการหนูน้อยเจ้าเวหาไทยพีบีเอสเนี่ยสามารถก้าวมาสู่ โลกนะครับมาสู่อนาคตของ เด็กไทยที่จะเติบโตและมีความสามารถในการที่จะ นำโดรนมาแข่งขันเป็นกีฬาสู่การเป็นผู้ประดิษฐ์หรือนักประดิษฐ์ในอนาคตและทำให้เกิด การเลี้ยงดูตัวเองทำให้เกิดอาชีพและทำให้เกิดการแข่งขันกีฬาเพื่อพัฒนาคนต่อไปจริงๆแล้วโดรนเนี่ยทั่วโลกเขาก็ทำกันอยู่นะครับแต่ในเรื่องของการทำเนี่ยถ้าประเทศเรามัวแต่ซื้ออย่างเดียวเนี่ยอาจจะไปสู่จุดที่เผยแพร่กันได้ยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำโดรนมาครั้งนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเราเรียกว่า smart drone สามารถที่จะเป็นโดรนดับเพลิงโดรนกู้ภัยนะครับโดรน Delivery โดรนทางด้านโลจิสติกโดรนทางด้านสำรวจโดรนทางด้านการเกษตรใช้โดรนลำเดียวแต่เปลี่ยนอุปกรณ์กันได้หลากหลายและสามารถที่จะควบคุมระยะไกลโดยระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่าต่างประเทศเขาทำได้คนไทยก็ทำได้และสิ่งที่สำคัญต่อไป น่าจะเป็นที่ประทับใจของคนทั่วโลกโดยเยาวชนไทยสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ในโครงการหนูน้อยเจ้าเวหาไทยพีบีเอสเราจะทำการเผยแพร่และจัดเวทีให้เขามีการแข่งขัน เพื่อหาเพชรเม็ดงามอัจฉริยะที่จะมาแข่งขันในระดับเวทีโลกต่อไปครับ ผมมองว่าในการที่ได้รางวัลจากเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้เนี่ยนี่คือผลที่จะนำสู่การแข่งขัน การจัดการอบรม และมีเวทีให้เด็กได้นำสิ่งนี้ไปใช้ได้จริง เพื่อเป็นการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในการที่จะลดต้นทุนในการนำเข้าจากต่างประเทศครับ
สำหรับงานประดิษฐ์ที่นำมาแข่งขันที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คือจะเป็น smart drone ก็คือจะเป็นโดรน ที่มีหลายฟังก์ชัน สามารถควบคุม ผ่านระยะไกล ผ่านเครือข่าย 4G นะครับก็รู้สึกดีใจและภูมิใจครับที่ได้ใช้ความสามารถที่เราแบบตั้งแต่เด็กตั้งแต่ วัยรุ่นจนเรียนจบ แล้วก็นำความรู้ที่เราเรียนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ เด็กๆทุกคนอย่ายอมแพ้นะครับ ก็ให้พยายามศึกษาพยายามเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆครับผม
ครับสำหรับรางวัลที่นวัตกรรมตัวนี้ได้รับนะครับก็คือเป็นรางวัลเหรียญทองเกียรติยศนะครับซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ ถือว่าเป็นคะแนน top 1 ใน 2% ของผลงานเหรียญทองทั้งหมดทั้งในงานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ขั้นสูงกว่าเหรียญทองอีกระดับหนึ่งครับ
น่าเป็นที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะที่นักประดิษฐ์นักวิจัยไทยนะคะได้รับรางวัลในระดับมาตรฐานสากล แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงและการยอมรับในเวทีนานาชาติ ซึ่งในวันนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมท่านสุภมาศได้เดินทางมามอบ รางวัลให้กับนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยได้ด้วยตนเองซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจทางในส่วนนี้วช.เองก็จะได้มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องให้กับท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยทุกท่านสำหรับการที่จะนำเรื่องของกิจกรรมนวัตกรรมเข้าสู่เรื่องของการใช้ประโยชน์แล้วก็สร้างโอกาสดีๆให้กับประเทศต่อไปค่ะ